สวัสดีครับ มาเข้าสู่ช่วง ท้ายปีครับโค้งสุดท้ายครับ วันนี้ก็ เด็ดพีของเรามาเซ็ตช่วงล่างครับ จัดเตรียมพร้อมเดินทางนะครับ ลพบุรีครับลำนี้ มาเปลี่ยนโช้คอัพใหม่ครับ ก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็ เตรียมตัว ท่องเที่ยวครับช่วงปีใหม่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยครับ โควิดตอนนี้ก็ระบาดกันเยอะนะครับก็ระวังกันนิดนึงฮะ ลำนี้เด็ดพี่ของเราก็มาเซ็ตช่วงล่างใหม่ ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนยางเป็นสไตล์แบบเดิมนะครับ เซ็ตช่วงล่างใหม่เปลี่ยนลูกบงลูกหมาก เซ็ตตั้งศูนย์ เปลี่ยนยางใหม่นะครับ แล้วก็โช้คหลังนี้ก็จัดเป็น sub tank แยกครับของ Profender ปรับแปดระดับนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยครับ เด็ดปีของเราจะออกเที่ยวไหนครับช่วง ปีใหม่ เดินทางกลับบ้านกันครับช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับ โช้คหลังนะครับเป็น sub tank ปรับแปดนะครับ ของ Profender ครับ เหนียวเหนียวหนึบหนึบแน่นแน่นครับสาดโค้งนี่จวบจวบจวบไปเลยครับ สบายสบายครับเนี่ยสัมภาระ เสบียง <laughs> อุปกรณ์นะครับเตรียมตัวเดินทางนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่เด็ดพี่ของเรา แวะมาเซ็ตรถกันนะครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลรถที่เรารักนะครับก็เดินทาง ออกต่างจังหวัดก็น้ำมันเครื่องหม้อน้ำนะครับ ลมยางยางต้องดีครับ เซ็ตใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเด็ดพี่ของเราครับว่าเดินทางกลับบ้านที่ไหนฮะ
ลพบุรีครับผม
สวัสดีครับพี่
ครับ <laughs> อ่า ลพบุรีครับเดินทางกลับลพบุรีครับพรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้า
อ่าอำเภอลำสนธิครับผมอยู่ลำสนธิ
ลำสนธินะครับ
ครับครับ
ลำสนธินี่
ครับ
อ่าลำสนธิอยู่ช่วงไหนฮะ
อยู่ช่วงเขตติดต่อกับอำเภอเทพสถิตครับผมฝากเออดอกกระเจียวดอกกระเจีย้ว
โอ นี่ดอกกระเจียวนะครับ
ครับผมครับ
อ่าเมืองดอกกระเจียวนี่ต้องเด็ดพี่เขาเลยนะฮะคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ เอ่อชื่อประเสริฐครับ
ประเสริฐนะครับ
ครับ
ไปเที่ยวทางอ่า
เอ่อไปอ่างเก็บน้ำกุตเพชร
โอ้แถวแถว
เขตเขตได้บรรพาทับลำกาครับผม
อืม
เอ่อไปเที่ยวได้ครับ
แถวก่อนถึงเทพสถิตนี่คือพัดลมยักษ์เขาเรียกอะไรนะ
เอ่อกังหันลมครับ
กังหันลมเกือบเกือบถึง
ครับผม กับถึงครับนิดเดียวมองเห็นเลยครับคนละฟากเขาครับผม
อื ม นี่ครับบ้านพี่อะไรนะฮะ
ครับ อ่าพี่ประเสริฐครับ
บ้านพี่ประเสริฐนะครับ
ครับอยู่เขตรักพันธ์สัตว์ป่าซับลังกา
ผ่านไปผ่านมาทางนู้นก็
ใช่ครับแวะได้ครับ
แวะได้เลย
ครับผม
นะครับ
อ่าไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำกุตเพชรครับผม
โอ้ ก็ เชิญชวนปีใหม่นี้ท้ายโค้งโค้งสุดท้ายในช่วงปีเก่านี้ก็ฝากอะไรกับเพื่อนๆไหมครับเพื่อนเดินทางด้วยกัน
แล้วก็ ครับ ครับผม ก็ อย่าขับรถก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมอ่าอย่าขับรถอย่าประมาทนะครับเดิมไม่ขับครับผม ครับ
อืม วันนี้ก็เอาเจ้า
ครับ
vigo คู่ใจ
ครับผมอ่า
มาเซ็ตช่วงล่างใหม่
ครับผม
มาอัพช่วงล่างเปลี่ยนโช้คด้านหลังนี่จัดเป็น sub tank เลย
ครับผมอ่า
อืมนะครับ vigo ลำนี้นะครับ อ่าเจอเจอพี่ประเสริฐที่ไหนนี่ก็ทักทายกันได้ครับ
ได้ได้ครับผม
อ่ารูปหล่อใจดีครับ ก็ อ่าช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ
ครับเดินทางก็เที่ยวให้สนุกครับ
เที่ยวให้สนุก อ่าเดินทางด้วยความปลอดภัย
ครับป้องกันโควิดได้ด้วยครับผมอ่า
โอ้ต้องขอขอบคุณพี่ประเสริฐมากนะครับวันนี้มาเซ็ตรถเป็นไงครับการเตรียมรถนี่
ครับผม อ่า
อ่าเราต้องอะไรก่อนอะไรหลังบ้างครับ
ครับ ก็คือหนึ่งก็คือวัดน้ำมันเครื่องนะครับหม้อหนึ่งหม้อน้ำอะไรครับก่อนออกครับดูยาง
อืม เจ้า vigo ลำนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผมครับ
อ่า ก็น้ำมันเครื่อง
ครับ นะอ่าน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็ดูอ่าน้ำยาหล่อเย็นครับแล้วก็ดูพวกน้ำมัน
ครับ
power น้ำมันเบรกน้ำมัน
ล้อยางล้อยางต้องดีด้วย
น้ำมันเบรก ยางต้องดีด้วยครับดูเช็คยางเติมลมเป่ากองครับอะไรพวกนี้ครับเช็คครับ
อืม นะครับ ก็ ถือว่า
ครับ
เราเดินทางกับเขาเรียกว่าเพื่อนคู่ชีพ
ครับ อ่า ครับผม
อ่าเพื่อนคู่ชีพจะเพื่อนๆจะใช้รถอะไรก็แล้วแต่ละ
อ่า ครับผม
ก็ต้องดูแลมัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าสักจะขี่อย่างเดียว
ครับผม <laughs>
<laughs> แม่พี่ประเสริฐของเรานะครับอยู่ลพบุรีนะครับใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผม
ลพบุรีเขตติดต่อกับ
ครับอำเภอเทพสถิตครับ
อำเภอเทพสถิต
จะอยู่อำเภอลำสนธิครับ
อำเภอลำสนธินะครับ
ครับผม
มานะครับ
อยู่ในอ่าจริงๆมันบ้านกุตเพชรแต่ว่าเป็นเขตนครตัดป่าซับลังกาครับผมไปเที่ยวได้ครับ
ผ่าน อืม ครับ
ครับผมมีอ่ามีออกทริปหรือจะอะไรพวกเนี้ยออฟโรดเนี่ยได้ครับผมไปติดต่อที่กรมป่าไม้ครับ
อืม นะครับ
มีสัตว์ป่าทุกชนิดครับผม
อืม
ขอเชิญไปเที่ยวที่อ่าเขตนครตัดป่าซับลังกานะครับ
อืมครับ
ช่วงปีใหม่นี้ครับ
นี่ครับ
ป้องกันโควิดด้วยหน่อยครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่พี่
ครับ
อ่าถ้ายังไงผ่านไปทางนู้นก็
ครับ ครับผม
อ่า ได้เจอกันครับ
ครับผมออฟโรดเรานี่สบายเลย
อ่า ออฟรถสบายๆแล้วครับ
สบายเลยครับเดินทางประมาณแปดกิโลครับ
แปดกิโล
กับทางลูกรัง
อ่า
ครับผมเดินเข้าไป
นะครับ อ่า คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ประเสริฐครับผม
พี่ อ่า ไปเจอเจอพี่ประเสริฐที่ไหนนะครับ
ครับ
ก็ทักทายกันได้นะครับเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆเที่ยวลพบุรีนะครับ
ครับผม
ปลอดภัยทางนู้นนะครับ อากาศดี
ครับผมอากาศดีมากครับกางเต็นท์ได้เลยครับผมฟรีครับ
อากาศดีเนาะ กางเต็นท์ ฟรีนะ
ครับฟรีครับ
อ่า ของ ของพี่ประเสริฐนี่ก็
ฟรีฟรีครับผมอ่าที่เขตรัฐป่าฟรีครับผมครับผม
อืม นะครับ
ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เขาก่อนครับผม
อ่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเรื่อง
ฝากเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับเขตรักพันธ์สัตว์ป่าซับลังกาครับผม
ดูแล ซับลังกา
ครับผม
นะครับ
ครับมีที่เดียวภาคกลางเราครับ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ประเสริฐครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ประเสริฐของเรานะครับ ก็มาเซ็ตรถใหม่นะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ไทยถ้าผ่านไปผ่านมาทางนู้นก็อยากแวะเที่ยวหาก็เชิญเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ อ่า มาใช้บริการกันนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ก็ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับ วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะชมได้ครับ ขอบคุณพี่ประเสริฐครับ เดินทางต่อเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ